ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับพี่มะเหมี่ยว
สวัสดีค่ะน้องพัตเตอร์
ครับผมวันนี้นะครับพบกับพัตเตอร์นะครับแล้วก็พี่มะเหมี่ยวที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษดากุ๊ดคาของเรานั่นเองนะครับผม
อือหือ มะเหมี่ยว ค่ะใช่แล้วค่ะสำหรับ V-Cross ตัวนี้ปี สองพันสิบสาม
อ่ะฮะ
ราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ตัวเครื่อง
อ่ะฮะ
สามพัน นะคะ V-Cross ตัว
ตัว Z
เอ่อ
Prestige เขาเรียกว่า
อ่า
Z Prestige นะครับก็คือเป็นตัวท็อปสุดของเขานะครับเครื่องสามพัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเป็น
เออ
เขาเรียกว่าเครื่องมันเป็นตัวท็อปสุดของเขาแล้วแหละนะครับผมแล้วก็เป็นสี่ประตูด้วยแล้วก็เป็นออโต้ด้วย
อืมค่ะ ค่ะ ราคาถูกมากเลยพัตเตอร์เหมือนกันปะดอกเบี้ย
โอ้โหสี่
ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ
ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ
ผ่อนต่อเดือนแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้น เก้าพัน
ใช่
กว่าบาทเท่านั้น
โอ้
ออกรถศูนย์บาทเหมือนกัน
ที่สำคัญนะความหมายของ V-Cross เนี่ยในรุ่น D-Max หรือ Isuzu เนี่ย
ค่ะ
เขาหมายความว่ามันเป็นตัวขับสี่
ค่ะ
ซึ่งออกห้างเนี่ยล้านนะครับผมแต่ว่ารวม margin รวมอะไรแล้วเนี่ยจะเหลือประมาณ เก้าแสน กว่าๆนะครับผมคันนี้คุ้มมากๆวันนี้มาในราคาที่แบบว่าโอ้โห
จ้ะ ค่ะ โอ้โหเล้าเราใช่ค่ะ
ผ่อนไม่ถึงหมื่น
เก้าพัน กว่าบาทเองนะ
ใช่แล้วคุณได้อย่างแรกเลยนะเป็นกระบะขับสี่นะครับคุณจะเลือกขับสี่ก็ได้คุณจะขับสองก็ได้
ค่ะ ขับสองก็ได้
อ่าแล้วก็เป็นสี่ประตูด้วยแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยโอ้โห
อ่า ใช่นะคะ เพราะ
กระจังหน้าเป็นเอ่อโครเมียมนะครับผม แต่ว่าตัวเนี้ยจุดเด่นเนี่ยผมจะอธิบายอีกทีว่ามันต่างจากตัวธรรมดายังไงแต่ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ถือว่าสุดนะครับผมอ่ะไฟหน้าก็เป็นเหมือนกันนะครับกับกับตัวซีรีส์ซีรีส์ใหม่ๆนะครับก็คือเป็นไฟหน้าฮาโลเจนแต่ว่าครอบด้วยเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับเห็นไหมลายเส้นของเขาเนี่ยจะแสดงถึงความเป็นแบบว่าดุดันอยู่แล้วนะครับตัว ตัวท็อปตัวท็อปสุดของเขาเขาก็จะมีเนี่ยข้างบน เป็นเป็น rack ข้างบนนะครับเอาไว้ใส่คงใส่ของได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับก็คือสิบเจ็ดนิ้วนะครับจะมา เป็นแบบล้อเดิมเลยจากโรงงานก็คือออกมาในสภาพนี้เลยนะครับผมข้อดีของเขานะครับเดี๋ยวจะอธิบายข้อดีนิดนึงนะครับอาตากล้องแผ่นรถให้เขาดูไปเลยนะครับข้อดีของเขานะตัว V-Cross ไม่ได้เป็นเพียงแต่รถกระบะขับสี่นะครับตอนที่เขาโฆษณาเนี่ยเขาโฆษณาถึงความปลอดภัยเลยนะตอนมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยที่เขาโฆษณาก็คือตัว V-Cross รุ่นเนี้ยระบบเบรกคือสมบูรณ์แบบมากๆนะครับผมในปีนั้นนะครับหม้อเบรกขนาดใหญ่พิเศษสิบนิ้วนะครับผมตอบสนองได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆนะครับดิสเบรกข้างหน้านี่ขนาดสามร้อยมิลเลยนะครับผมเวลาเบรกนี่คือแบบว่าลูกค้าที่ขับรถเร็วเนี่ยผมแนะนำเลยนะว่าตัวนี้เป็นทั้งกระบะขับสี่ทั้งเป็นเป็นทั้งแบบว่ารถครอบครัวที่นั่งได้แล้วก็แบบ ให้ความปลอดภัยค่อนข้างสูงเลยนะครับผมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับรอบคันนะครับไม่ว่าคุณจะ ขับเร็วขนาดไหนนะครับผมปกติแล้วเนี่ยคนขับรถกระบะอย่างที่ทราบอยู่แล้วอาจจะแบบเท้าหนักนิดนึงนะครับขับด้วยความเร็วสูงอาจจะแบบหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวนี้นะครับมีระบบกระจายแรงเบรกถึงสี่ล้อนะครับคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าเวลาคุณขับนะครับตัวนี้ก็คือจะให้ เขาเรียกว่าอะไรระบบความปลอดภัยเขาดีมากนะครับผมอ่ะแล้วก็นี่เลยนะครับด้านหลังเขาก็จะมีสัญลักษณ์ สี่คูณสี่ นั่นก็คือเป็นตัวขับสี่นั่นเองนะครับเป็นตัวขับสี่แล้วก็ด้านหลังนะครับ อี เอ็กซ์ ซี นะครับที่เขาติดไว้ข้างหลังเนี่ยคือจริงๆมันจะมีแต่รุ่น Z กับ Z Prestige นะครับถึงจะมีอ่าตัว อี เอส ซี ตัวนี้นะครับผมก็แสดงถึงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อมันเป็นอักษรย่อนะครับระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับผมหรือว่าระบบเบรกของเขานี่ก็คือเป็นตัวตัวย่อของเขานะครับผมก็คือตัวเนี้ยจะมีแค่ตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปเท่านั้นที่มีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ไม่เคยไม่เคยเขาเรียกว่าไม่เคยบรรทุกหนักมาเลยนะอ่ะเดี๋ยวพัตเตอร์เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพาไปดูภายในกันนะครับภายในเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะนี้ซึ่งมันต่างจากตัวธรรมดาค่อนค่อนข้าง เอ่อ ไม่ไม่มากเท่าไหร่เรียกว่าไม่มากเท่าไหร่ดีกว่านะครับที่เปลี่ยนมานะครับที่ต่างเลยก็คือเบาะ นะครับเบาะเขาจะเป็นเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะเป็นเบาะอ่าเขาจะเป็นเบาะปรับมือ แต่ฝั่งขวาเนี่ยเขาจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเนี่ย อ่าเขาจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับจะมีแต่ตัวท็อปเท่านั้นนะครับที่เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วก็เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับมาด้วยกับคอนโซลด้านหน้าก็คือจริงๆก็เหมือนตัวธรรมดาแหละแต่มาพร้อมกับหน้าจอเจ็ดนิ้วนะครับเครื่องเสียงนะครับระบบเสียงเนี่ยจะเป็นของ Kenwood อ่า ลำโพงของตัวท็อปเนี่ยจะมีถึงแปดตัวด้วยกันก็คือรอบทิศทางเลยนะครับผมแล้วก็ สิ่งที่ต่างจากตัวธรรมดาเนี่ยก็คือเรื่องระบบเสียง surround นะครับผมตัวนี้ก็จะมีแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยไม่มีนะครับผมถ้าเป็นตัวธรรมดาหรือว่าตัวรองท็อปอะไรอย่างไม่มีนะครับจะมีแค่เฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะแล้วก็หน้าจอเจ็ดนิ้วเนี่ยก็คือเป็นระบบสัมผัสนะครับคุณสามารถปรับเสียงเพิ่มเสียงหรือว่าการเชื่อมต่อไร้สายรวมถึง Navigator นะครับผมก็คือจะมีครบเลย
มากเลยนะโอเค
นะครับวันนี้พัตเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ